นี่เก็บตรงนี้
อ่านาโดทำอะไรอยู่ครับตอนเนี้ย
เก็บของเล่นครับ
แกของเล่นครับ
โอ้ทำไมเก่งจังเลย
เอามันต้องเอานี้ก่อนไม่ใช่เหรอ
อ่า ค่อยๆเก็บนะ
มันต้องเอามันต้องเอาเข้าในนี้ก่อนไม่ใช่เหรอเนี่ย ใช่หรือเปล่าเนี่ยเอ้าแล้วทำไมนะทำไม่เป็นอ่ะ
อืม เป็นเด็กดีจังเลย นาโดหันหน้าให้กล้องหน่อยเร็ว นาโดโน่นไปนั่งตรงโน้นเร็ว เก็บของของมันอยู่ตรงนี้ เออ หันของมาสิ
เอ้ยโอ๊ยโอ๊ยโดนหน้า โดนหน้าเลย
อืม
ไหนอ่ะ มันเก็บยังไงเอามันมีร่องของมันอยู่ไม่ใช่เหรอเนี่ย
ใช
รถ่ต้นตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
นาโดรู้จัก
อ๋อ อ๋อใส่ตรงนี้ก่อนใช่ไหม ใช่ไหมเอาใส่ตรงนี้ก่อนไหน เอาไหนอ่ะ แล้วแล้วใส่ถูกไหมเนี่ย
ไม่
นะอ้าวแล้วแล้วแล้วโดโดก็มาสอนนะสิทำไง
เราไม่ไม่ไม่ได้ใส่ถุง
เอาแล้วทำ
เราถือเอา
แล้วทำยังไงอ่ะก็ใส่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ อ่ะ
ไม่ใช่
เอาแล้วมาเก็บให้ดูหน่อยดิ
อุปกรณ์อะไรอยู่ตรงไหนนาโดเก็บสิลูก
อ่ะเก็บตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
อืม
หรือว่าหรือว่าเก็บอย่างนี้ได้เลย
อันนี้มันก็ไม่ได้เก็บ อันนี้ก็จะใส่ถุง
อ๋อ อ๋อต้องใส่ถุงนั้นนั้นใช่ไหม
ใช่
อ๋อ งั้นเอาถุงมาใส่เร็ว
ปึ๊บ
เออนี่อ่ะ อ่ะเอาใส่เร็วเก็บใส่
ปึ๊บ
ลึบ
ปึ๊บ
ลึบ
ต้องแยกประเภทกันหรือเปล่านาโด
ไม่จำได้ ว่ามันอยู่ไหน
นี่
อ่ะโดต้องแยกประเภทกันหรือเปล่าครับ
ต้องแยก
แยกไหมอ่ะ
ชุดดับเพลิงอยู่กับชุดดับเพลิงใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อชุดดับเพลิงมันมีนี่ไหมมันมีต้นคริสต์มาสไหม ไม่มีเหรอ
นี่ นี่
ถ้าเขาพรท่านตาแดมแมนนะ
ไม่มีเหรอ
ไม่ใช่
น่ารักจังเลย
อืม
เอ้ย อันนี้อะไรอ่ะเฮ้ยทำไมมันน่ารักจังเลย อ๋อ
ไป
ป้ายจราจร
มันตรงนี้
ไว้ตรงไหนอ่ะ มันต้องมีร่องนี่นี่หรือเปล่า นี่ อ๋อแล้วมันก็ต้อง
ก็ต้องขยับ ก็ต้องขยับนิดหน่อย
อ๋อ
ไม่ต้องขยับไม่ต้องนะ ต้องขยับไปอีกนิดนึง
เหรอ
เอาอันนี้ออกก็ขยับขยับต้นด้วยขยับไปด้วยนะดูดะปึ๊บ
นี่ไง นี่ไม่ใช่เหรอ มันเป็นอย่างนี้
ใช่
มันเป็นอย่างนี้ โอเค เสร็จแล้วมั้ง
ยัง
นี่ อันนี้ อันนี้ นี่พอดีร่องเลย นี่ นี่ ว้าว แค่นี้เอง
อ้าว
อันไหนอะอันไหนอยู่ตรงไหนอะ
หาย ที่เหลือรถพยาบาล
อ่ะ คือในนี้เหรออ่ะเข้ากล่องใช่ไหม
เออ
อ่ะเข้ากล่องใช่ไหมครับ
เออ เออเออ
อ้าวอ้าวอ้าวไม่รอเลยไม่รอป้ายจราจรเลย เอ๊ะมันเอาออกได้ไหม
ต้องหมุน หมุนอ่ะ
อ๋อนี่
เอ้ย
เสร็จ
เสร็จเรียบร้อยแต่ว่าเรือมันแตกไปไป
เอาไว้ตรงไหนอ่ะ
เอาก็เอาไว้หลังไง
ในนั้นในนั้นเป็นเป็นฉากข้างหลังนี้
ไม่นั่น
อ๋อพี่จ่ายข้างหลังแล้วทำอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ได้
ยังไงก็ได้ให้มันแบบเป็นระเบียบ
อ๋อเราก็ดันเข้าไปไม่ได้เหรอ
ได้
อ่า
มันก็ดันเข้าไป
เรียบร้อย
อ้าวอ่ะทำไมมันหายไปเนี่ย มันอยู่ อ่ะเอาดันเข้าไปก่อน
มันอยู่ในห้องน้ำส่วนหนึ่ง
อ๋ออ้าวมันต้องหันหันหันหน้าออกหรือเปล่าเนี่ย
ไม่
ไม่มันเป็นฝั่งนี้ออกหรือเปล่า
ด้วยเอาออกไปแล้ว
เฮ้ยเท่จังเลยอะปิกาจู นี่หรือเปล่า
ได้
ใช่ไหม
เช็ดละ
เสร็จหรือยัง สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะนั่งลงสวัสดีครับเฉยๆ
สวัสดีครับ
ผมได้รับผมเก็บของเล่นไหมครับ
ผมได้รับเก็บของเล่นไหมครับ
อ้าวฝากหน่อยเดี๋ยวฝากฝากถึงเด็กๆทุกคนด้วย
หาได้ยังอ่ะ
เล่น เล่นแล้วต้องเก็บของเล่นด้วยครับบ้านจะได้สะอาดสะอ้าน
เล่นแล้วต้องเก็บ ของเล่นด้วยครับต้องเก็บของเล่นสะอาดจาน